โอเค
อ้าวมาลุยเลยพี่
เริ่มกันเลยนะไม่ช้าแล้วกันนะครับ
ครับ
พี่พลครับอยากทราบว่าพี่พลพอรู้ว่ากีตาร์ Gibson เอสจี
อืม
Tribute หกสิบ ในความคิดของพี่เป็นยังไงเสียงพอได้ไหมครับ
Tribute หกสิบเหรอ
ใช่
ผมไม่เคยเล่นตัวเนี้ย
อันนี้แหละครับ
ตัวนี้มันเป็นรี
ใหม่กว่าปีหนึ่ง
ใช่เป็นเป็น
ครับ
reissue หกหนึ่งคือทำทำเลียนแบบในปีหนึ่งเก้าหกหนึ่ง
ครับ
ซึ่งที่เป็น Tribute หกสิบเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าไม่เคยเล่น
แต่ถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าระดับ
ใช่
Gibson เนี่ยนะครับ
ใช่
เพียงแต่ว่าจะชินกับเสียงที่เป็นแบบเขาหรือเปล่าวินเทจหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
เอส จี ส่วนใหญ่โทนเป็นยังไงครับ
กลางกลางเสียงกลาง low ไม่ค่อยเยอะเสียงกลางกลางเยอะๆแข็งแข็งนิดนึงแต่ว่าที่เลือกใช้รีหกหนึ่งตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเสียง
อืม อืม ครับ
clean ของรีหกหนึ่งเป็นเสียง clean ที่เพราะ
อืม
เพราะกว่า Gibson Les Paul เนี่ยมันจะมีคำถามอันนึงที่เขาถามผมว่าพี่พลครับกีตาร์ทรง
อืม ครับ
Les Paul กับทรง เอส จี sound ต่างกันมากไหมครับผมบอกเลยว่าต่างกันมาก
ต่างมากครับ Les Paul ก็จะ body ค่อนข้างหนา
หนา
อย่าง เอส จี นะถ้าหันข้างๆจะเห็นว่าบางนะ
บางเฉียบ
บางจะบางเฉียบเลย
นี่เลยนะครับ
Les Paul จะหนากว่า
อืมนี่
ต่างกันยังไงบ้างครับพล
ก็คือหนึ่งคือเรื่องของโทนก่อนโทนเสียงเนี่ยต่างกันแน่นอนเพราะ
ครับ
Les Paul เนี่ยเท่าที่ผมฟังของคุณแฮกเนี่ยแฮกจะเป็นคนใช้
ครับ
Les Paul ตลอดก็คือหนึ่งคือ low อ้วน
อ้วนๆเนาะ
อ้วนกลมมาเลยเสียง
ครับ
high จะไม่ค่อยจัด
อืม
ด้วยอาจจะด้วย character ของเนื้อไม้เรื่องของความหนาของคอด้วย
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าอย่าง เอส จี เนี่ยเสียง low จะไม่เยอะเท่า
ครับ
จะจะจะเป็นพวกแบบ mid low ขึ้นไป
อืมอืม
จนถึงเสียง high ซึ่งเวลาผมใช้งานอย่างของ Clash เนี้ยคนนึงใช้
ครับ
Les Paul คนนึงใช้ เอส จี เนี่ยมันก็จะ
ครับ
match กันพอดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็น character
ซึ่งตอนนี้ก็คงไม่มีจะให้ฟังแล้วเพราะว่าวงแตกแล้วนะครับ
ใช่ตอนนี้ไม่มี ครับผม
ก็
ไปเลยปิดปิดเบรกไว้เลยดีกว่า
<laughs> ไม่ใช่ ก็มีคำถามนะครับ ผมอยากรู้ว่าสเกลทั้งหมดมีกี่แบบแล้ว
โอ้โห
ผมงงว่ามี major minor pentatonic หรืออื่นแตกต่างกันยังไง
minor
เอางี้แล้วกันครับว่ามันจะมีใหญ่ ๆ อยู่ สอง อย่าง สองตระกูลก็คือ
อืม
major กับ minor
ครับ
เอา major กับ minor ก่อนแล้วกัน ถ้าเรียงจริงมันจะมีเยอะแยะมากเลยบันไดเสียงมันจะเป็น
อืม
pentatonic เหมือนที่น้องเขียนมานะครับหรือว่ารวมถึงโหมดต่างๆ
เออ เออ
โหมดก็จะแบ่งออกเป็นโหมดทาง major ทาง minor มีโหมดประเภท
ใช่
เยอะแยะมากมายเลยเอาแค่ major กับ minor ก่อนแล้วกัน
อ่า
แค่นี้ก็เยอะแยะแล้วนะครับ
นะครับ โอเค
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็มมิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็มมิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี